เพื่อนๆเคยสงสัยไหมว่าเงินเดือนหรือใน1ปีเหล่าผู้นำแต่ละประเทศจะได้เท่าไหร่กันเชียว งั้นวันนี้ SPY มี 20 เงินเดือนของผู้นำแต่ละประเทศ เรียกได้ว่าบางประเทศนั้นก็เยอะอย่างไม่น่าเหลือเชื่อ และบางประเทศก็น้อยอย่างไม่น่าเชื่อ แต่ละปีเหล่าผู้นำจะได้เท่าไหร่กันเชียว ไปติดตามกัน
ก่อนจะไปดูคลิปกันอย่าลืมให้กำลังใจ SPY ด้วยการกดไลค์คลิปนี้ด้วยนะ ไปดูกันเลย
1. ประเทศซาอุดิอาระเบีย 1 ปีของกษัตริย์ซาอุดิอาระเบียนั้นจะได้ราวๆ 333,417 ล้านบาท ส่วนใน 1 ปีของนายกนั้นจะได้อยู่ที่ 4,598,000 บาท 2. สาธารณรัฐอาหรับเอมิเรตส์ ประธานาธิบดีของสาธารณรัฐอาหรับเอมิเรตส์หรือ UAE ใน 1 ปีจะได้รับค่าจ้าง 160 ล้านบาท ส่วนนายกรัฐมนตรีนั้น 9,078,000 บาท 3. ประเทศกาตาร์ ใน 1 ปีเอมิเรตส์ของกาตาร์นั้นจะได้รับเงินอยู่ที่ 1,250 ล้านบาท 4. ประเทศลักเซมเบิร์ก ใน 1 ปีของแกรนด์ดยุคของลักเซมเบิร์กนั้นจะได้รับเงินราว 428 ล้านบาท ส่วนนายกรัฐมนตรีนั้น 9,652,000 บาท 5. ประเทศเดนมาร์ก ราชินีของเดนมาร์กนั้นใน 1 ปีจะได้รับเงินอยู่ที่ 394 ล้านบาท ส่วนนายกรัฐมนตรีนั้นใน 1 ปีจะได้รับค่าจ้าง 8,672,000 บาท 6. ประเทศญี่ปุ่น จักรพรรดิญี่ปุ่นใน 1 ปีจะได้รับเงินราว 106 ล้านบาท ส่วนนายกรัฐมนตรีนั้น 10,989,000 บาท 7. ประเทศสิงคโปร์ ประธานาธิบดีของสิงคโปร์นั้นใน 1 ปีจะได้รับเงินราว 50,066,000 บาท ส่วนนายกรัฐมนตรีของสิงคโปร์นั้น 55,912,000 บาท 8. สหรัฐอเมริกา ใน 1 ปีการเป็นประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกาจะได้รับค่าจ้างอยู่ที่ 13,891,000 บาท 9. ประเทศมาเลเซีย สมเด็จพระราชาธิบดีแห่งมาเลเซียใน 1 ปีนั้นจะได้รับเงินราว 9,150,000 บาท ส่วนนายกรัฐมนตรีใน 1 ปีจะได้รับเงินราว 2,147,000 บาท 10. ประเทศเกาหลีใต้ ประธานาธิบดีของเกาหลีใต้นั้นใน 1 ปีจะได้รับเงินราว 7,338,000 บาท 11. ประเทศรัสเซีย ประธานาธิบดีของรัสเซียใน 1 ปีนั้นจะได้รับเงินราว 4,723,000 บาท ส่วนนายกรัฐมนตรีนั้น 3,644,000 บาท 12. ประเทศฟิลิปปินส์ ใน 1 ปีนั้นประธานาธิบดีของประเทศฟิลิปปินส์จะได้รับค่าจ้างราว 3,316,000 บาท 13. ประเทศอินเดีย ใน 1 ปีของประธานาธิบดีของประเทศอินเดียนั้นจะได้รับค่าจ้างอยู่ที่ 2,932,000 บาท ส่วนนายกรัฐมนตรีนั้น 2,290,000 บาท 14. ประเทศอินโดนีเซีย ใน 1 ปีนั้นประธานาธิบดีของประเทศอินโดนีเซียจะได้รับค่าจ้างราว 1,791,000 บาท 15. ประเทศพม่า ใน 1 ปีของประธานาธิบดีของประเทศพม่านั้นจะได้รับค่าจ้างราว 1,422,000 บาท 16. ประเทศเวียดนาม ประธานาธิบดีของประเทศเวียดนามใน 1 ปีนั้นจะได้รับค่าจ้างราว 288,000 บาท 17. ประเทศลาว สำหรับเลขาธิการพรรคและประธานจะได้รับค่าจ้างราว 56,000 บาทต่อปี 18. ประเทศกัมพูชา นายกรัฐมนตรีของกัมพูชานั้นใน 1 ปีจะได้รับค่าจ้างราว 141,000 บาท 19. ประเทศไทย ใน 1 ปีนั้นนายกรัฐมนตรีของประเทศไทยจะได้รับค่าจ้างราว 1,596,000 บาท 20. ประเทศจีน ประธานาธิบดีของประเทศจีนใน 1 ปีจะได้รับค่าจ้างราว 6,248,000 บาท เป็นกันบ้างล่ะกับคลิปนี้เรียกได้ว่าได้รับสาระความรู้ไปแบบจัดเต็มกันเลยทีเดียวก่อนจะจากกันไปอยากให้ SPY ทำคลิปไหนอีก ก็อย่าลืมคอมเมนต์และที่สำคัญดันกันมาให้สุดๆให้ SPY ได้เห็นด้วยล่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรอรับคลิปใหม่ๆได้เลย และเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ